สำหรับ EP นี้ก็จะขอแนะนำ function ที่เกี่ยวข้องกับ TEXT อีกหนึ่งรูปแบบค่ะ นั่นก็คือเราต้องการที่จะหาข้อความที่อยู่ในช่องเซลล์นั้น โดยบางลักษณะงานนั้นเราอาจจะต้องการเฉพาะข้อความที่อยู่ทางด้านซ้าย ตรงกลางหรือด้านขวา ในที่นี้เราก็จะมีการแนะนำในส่วนของ function และลักษณะของงานที่จะนำมาใช้ในการจัดการกับ function เหล่านี้ค่ะ รวมไปถึง function ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาข้อมูลที่อยู่ในช่องเซลล์นั้นๆ แล้วก็รูปแบบของการ format ตัวหนังสือให้กลายเป็นลักษณะรูปแบบของตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างในส่วนของ การใช้ function ที่เกี่ยวกับ TEXT ในรูปแบบต่างๆกันค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ในที่นี้เป็นข้อมูลสมมุตินะคะว่ามีรหัสพนักงานชื่อนามสกุลมีทีม มีอัตราเงินเดือน แล้วก็เราต้องการที่จะหารหัสพนักงานขาย โดยสมมุติว่า โจทย์นี้ต้องการรหัสพนักงานขาย แล้วก็ทีม มาอยู่ในช่องเดียวกันค่ะ ในที่นี้ขอ2ตัว อักษรตัวแรก แล้วก็ตัวที่2ของทีม แล้วก็เอามารวมกับรหัสของพนักงานค่ะ ในที่นี้ถ้าเราต้องการตัวอักษร2ตัวในทีมก็คืออยู่ทางด้านซ้าย เราก็ลองมาดูในส่วนของรูปแบบ function กันก่อนค่ะ รูปแบบ function ที่เกี่ยวข้องกับด้านซ้ายของเรา นั่นก็คือ function ที่ชื่อว่า LEFT ค่ะ LEFT คือทางด้านซ้าย ในส่วนของ TEXT นี้ก็คือ ต้องการด้านซ้ายของเซลล์ไหน คอมมา นำชา ต้องการกี่ตัว LEFT จากเซลล์ไหน และต้องการกี่ตัว เราลองมาดูกันเลยค่ะ ในที่นี้เราบอกว่าเราต้องการ2ตัวแรกของทีม เริ่มต้นเราก็พิมพ์เท่ากับเลยค่ะ LEFT ค่ะ function LEFT กดแท็บได้เลย TEXT ที่เราเห็นก็คือต้องการนำ เซลล์ไหน มาจัดการกับข้อมูลตรงนี้ ก็ให้นำเมาส์คลิกไปเลยค่ะ ที่ D2 ค่ะ คอมมา เราต้องการกี่ตัวล่ะ เมื่อครู่นี้โจทย์บอกว่าต้องการ2ตัวค่ะ ก็พิมพ์เลข2ได้เลย เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดค่ะ Enter เราก็จะได้2ตัวค่ะ ทุกอันเลย ต่อมาค่ะ สิ่งที่ต้องการก็คือ ต้องการนำมาเชื่อมกับในส่วนของเซลล์ ที่เป็นรหัสของพนักงานค่ะ ในที่นี้ถ้าเราบอกว่า left 2 ตัวแรกของเรา เชื่อม ถ้าเราบอกว่าเชื่อม เราก็ใช้ตัว and เลยค่ะ เชื่อมกับอะไรล่ะ เชื่อมกับตำแหน่งของเซลล์ A2 นำเมาส์คลิกที่ A2 เลยค่ะ เสร็จแล้วลอง Enter ดูค่ะ สังเกตดูว่าถ้าเราทำในลักษณะนี้ เราก็จะได้เพียง 2 ตัวเลขตัวท้ายเท่านั้น ตัวเลข0 2 ตัวข้างหน้าที่ปรากฏอยู่ในที่นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะรูปแบบของการ format เท่านั้นเอง สังเกตดูที่ตำแหน่งของเซลล์ที่คลิกเนี่ยเราจะเห็นเป็น 4 ตัวจริงค่ะ แต่ว่าลองดูในส่วนของตัวข้างบนก็จะเห็นว่ามีแค่ 2 ตัวเท่านั้น สิ่งที่ปรากฏให้กับเราเห็นนั่นก็คือรูปแบบของการ format นั่นเองค่ะ ให้โชว์เป็นตัวเลข 4 หลัก ในที่นี้เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวเลขของเรานั้นยังอยู่ครบนำเมาส์คลิกแล้วกดปุ่ม F2 เลยค่ะ ให้เชื่อมกับในส่วนของตัวรูปแบบ function ของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ function ของเราก่อน รูปแบบที่เราจะใช้ในการ format ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขของเรา เราจะใช้ function ที่ชื่อว่า TEXT ค่ะ function TEXT TEXT เซลล์ไหนล่ะ เราต้องการ format ให้อยู่ในรูปแบบใด ก็คือ format TEXT ค่ะ รูปแบบของการ format ตัวหนังสือต้องการให้แสดงเป็น format แบบใด เราก็กำหนดลงไป เราลองมาดูในส่วนของตัวข้อมูลของเราค่ะ กด F2 เลย เราต้องการ format ในส่วนของ A2 เพราะฉะนั้น function ที่เราจะใช้ก็คือ function TEXT ค่ะ TEXT เซลล์ไหนล่ะ ก็คือ TEXT A2 นี่แหละ TEXT A2 เมื่อเราได้ตำแหน่งเซลล์ ตำแหน่งเซลล์ของเราคือ value comma ค่ะ format ให้อยู่ในรูปแบบใด การ format text text เป็นข้อความ เพราะฉะนั้นให้เก็บเอาไว้ภายใต้เครื่องหมายคำพูดค่ะ เราต้องการสัญลักษณ์ของตัวทีม แล้วก็ให้มีตัวขีดด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ตัวขีดคั่นเข้าไป จากนั้นเราก็กำหนดรูปแบบไปเลยค่ะ รูปแบบของเราเป็นตัวเลข 4 หลัก เราก็แทนสัญลักษณ์เป็น 0 เลยค่ะ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บปิดค่ะ เสร็จแล้วลอง enter ดูค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของตัวทีม แล้วก็มีรหัสของพนักงานด้วย กลายเป็นรหัสของพนักงานขาย รหัสการขายนั่นเอง แต่ว่ารูปแบบตรงนี้บอกอยากจะได้เพิ่มอีกค่ะว่า ในส่วนของตัวทีมเนี่ยมันเป็นตัวเล็ก ต้องการให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกท่านก่อนหน้านี้เคยใช้ function สำหรับตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้ว นั่นก็คือ function ที่ชื่อว่า upper ค่ะ ให้กดปุ่ม F2 แก้ไขเลยค่ะ เราต้องการจะให้ตรงไหนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ก็คือตัวที่อยู่ใน D2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ upper ด้านหน้า left หรือด้านหน้าของ D2 ก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราใส่ด้านหน้าของ E2 ไปเลยค่ะ เป็น upper ของ D2 เราก็แทรก upper เข้าไปค่ะ ตรงนี้เลย ก็กลายเป็นว่า left ตัวพิมพ์ใหญ่ 2 ตัว แล้วก็ให้ format เชื่อมกับในส่วนของตัวรหัสพนักงานค่ะ ก็จะได้รหัสงานขายขึ้นมาค่ะ ลอง enter เลย แล้วก็ลอง auto fill ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ในส่วนของรหัสงานขายขึ้นมา function ที่เราจะใช้ในส่วนของการทำงานตรงนี้ของเรา ก็จะประกอบไปด้วย function LEFT ค่ะ ก็คือด้านซ้าย upper ต้องการให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ function TEXT ค่ะ ก็คือ function ที่ต้องการ format ในส่วนของข้อความให้อยู่ในรูปแบบของตัวเลขนั่นเองค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างที่ 2 กันดูค่ะ ในที่นี้โจทย์บอกว่า ถ้า 2 ตัวแรกเป็น ez ให้แสดงเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าอักษร 2 ตัวแรกของช่องเซลล์ใดที่ไม่ใช่ e กับ z ก็ให้แสดงเป็นค่าว่างค่ะ ในที่นี้ถ้ามีคำว่าถ้าเมื่อไหร่ หรือมีเงื่อนไขมากกว่า 1 function ที่เราจะต้องทราบกันเลยก็คือเป็น function if ค่ะ คือ function ที่มีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ เริ่มต้นการคำนวณของเราเลยค่ะ เท่ากับ if ถ้า 2 ตัวแรกด้านซ้าย เราก็ใช้ function LEFT ของเราเลยค่ะ ของเซลล์ไหนล่ะ ก็เซลล์ A5 ค่ะ กี่ตัว 2 ตัวค่ะ ถ้าด้านซ้ายของ A5 2 ตัวเท่ากับ EZ EZ เป็น text นะคะ เพราะฉะนั้นให้ใส่เครื่องหมายคำพูดค่ะ เก็บข้อความเอาไว้ภายใต้เครื่องหมายคำพูด ตัวพิมพ์ของเราจะเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ไม่เป็นไรค่ะ ในที่นี้กดแคปล็อกไว้ก็ปรากฏเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะ บางท่านพิมพ์ออกมาเป็นตัวพิมพ์เล็กก็ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะ ถ้า2ตัวแรกของ A5 เป็น EZ จริง คอมมา ให้ทำอะไรล่ะ ก็ให้2ตัวแรกเนี้ยค่ะ ปรากฏเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ 2ตัวแรกก็คือ LEFT ค่ะ LEFT เหมือนเดิม LEFT อันไหนล่ะ LEFT ของ A5 ค่ะ กี่ตัวล่ะ 2 ตัว วงเล็บปิดของ LEFT ค่ะ แต่ว่าต้องการให้2ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เพราะฉะนั้นข้างหน้า A5 ตัวพิมพ์ใหญ่ของเราทราบอยู่แล้วก็คือ function upper upper ตรงนี้เฉพาะ A5 ค่ะ 2 ตัว ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และถ้าไม่ใช่ล่ะ คอมมา ค่าว่างในที่นี้ก็คือให้ใส่คำพูดเปิดแล้วก็คำพูดปิดค่ะ ในที่นี้จะมีความหมายว่าเป็นค่าว่าง เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดเลยค่ะ รูปแบบของเราก็จะเป็น if ด้านซ้ายของ A5 2 ตัว ถ้าเท่ากับ EZ จริง ให้ด้านซ้าย 2 ตัวของ A5 ให้ปรากฏเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงเป็นค่าว่างค่ะ ลอง enter ดู แล้วก็ลอง auto fill ค่ะ ตรงไหนที่ไม่ใช่ EZ 2 ตัวด้านซ้าย ก็จะเป็นค่าว่างค่ะ auto fill ให้ครบ ตรงนี้เป็น EZ ถ้าสมมุติเราลองเปลี่ยนเป็น EI enter ก็จะหายไป เราอาจจะใช้ลักษณะของรูปแบบนี้ไปตรวจสอบข้อมูลค่ะว่าผ่านไม่ผ่านผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ ครบไม่ครบ ลักษณะนี้ก็ได้ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะใช้สำหรับการจัดการกับข้อความของเราค่ะ ในที่นี้จะขอดูตัวอย่างที่เราจะต้องการแยกคำนำหน้าชื่อ และนามสกุลออกจากกัน โดยใช้ function ที่เรากำลังเรียนรู้กันณขณะนี้ค่ะ บางท่านอาจจะเคยใช้ในการแบ่งคำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล โดยวิธีการใช้คำสั่ง text to column มาแล้ว แต่ว่าณตอนนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ function ที่เกี่ยวกับ LEFT ค่ะ มาดูตัวอย่างในที่นี้กันก่อนค่ะคำนำหน้าชื่อของเรานั้นมีเพียง3ตัวเท่านั้น นั่นก็คือคำว่านาง มี3ตัวอักษร นางสาว นางสาวใช้นจุดสจุดเป็น4ตัวอักษรค่ะ แล้วก็คำว่านายค่ะ ก็จะมี3ตัวอักษร ถ้าลักษณะของงานในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าเกิดจากการพิมพ์ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในการคีย์หลายคน บางครั้งในส่วนของนางสาวก็อาจจะพิมพ์เป็นนหนูสระอางองูสอ เสือสระอาวอแหวน เพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องจัดการข้อความของเราให้เหมือนกันทั้งตารางก่อน ไม่เช่นนั้นเนี่ย การจัดการกับข้อมูลของเรานั้นอาจจะยุ่งยาก หรือบางท่านอาจจะมีคำนำหน้าที่เป็นทางการทหารตำรวจ หรืออื่นๆอีกมากมาย ทุกท่านก็จะต้องจัดการกับเอกสารของตัวเองให้เหมือนกันก่อน ถึงจะสามารถที่จะเลือกใช้ว่าจะใช้ function ใด หรือคำสั่งใดมาจัดการกับข้อมูลของเรา แต่ในที่นี้เราใช้ function ที่เกี่ยวกับ TEXT ค่ะ เราจะมาแยกในส่วนของคำนำหน้าชื่อของเราออกมาก่อน function ที่เราเรียนรู้กันไปแล้วก็คือ function ที่อยู่ทางด้านซ้ายค่ะ ก็คือ function LEFT ของเรานั่นเอง ในที่นี้ประกอบไปด้วยนาง3ตัวอักษร นาย3ตัวอักษร และนจุดสจุด4ตัวอักษรค่ะ เราก็จะมาเริ่มในส่วนของการจัดการเลยค่ะ เริ่มต้นพิมพ์เท่ากับค่ะ ถ้าก็คือ if ถ้าด้านซ้าย left ค่ะ ของตำแหน่ง e2 จำนวน3ตัวอักษร วงเล็บปิด เท่ากับคำว่า นาง นางเป็นข้อความค่ะ เพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้ภายใต้เครื่องหมายคำพูดค่ะ เท่ากับคำว่านาง เครื่องหมายคำพูดปิด ในที่นี้เราก็ทำไปทีเดียวเลยค่ะ เพื่อลดในส่วนของการเขียนจำนวน if มากขึ้น หรือของเราก็คือ function or EP ก่อนหน้านี้เคยแนะนำ function and และ or ไปเรียบร้อยแล้ว หรือ or ของเราก็คอมมาค่ะ หรืออะไรล่ะ หรือ left left text e2 ของเรา คอมมา3ตัว วงเล็บปิดของ left ค่ะ เท่ากับคำว่านาย ก็คือ 3 ตัวเหมือนกันค่ะ วงเล็บปิดของ or ค่ะ ในที่นี้เราจะอ่าน function ว่าถ้าด้านซ้าย 3 ตัวของ e 2เท่ากับคำว่านาง หรือด้านซ้ายของ e 2 3 ตัวเท่ากับคำว่านายจริง คอมมาค่ะ ให้ทำอะไรล่ะ ก็ให้เอาด้านซ้ายเนี่ยของเซลล์นี้ e 2เนี่ย เอามา 3 ตัวค่ะ มาปรากฏเลย และถ้ามันไม่ใช่ 3 ตัวล่ะ ก็คอมมาค่ะ ก็ให้เอาด้านซ้าย เราทราบอยู่แล้วว่าถ้าไม่ 3 ก็คือ 4 นั่นเอง ก็ด้านซ้ายของ e 2เนี่ยแหละ คอมมา ให้เอามา 4 ตัวค่ะ วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกครั้งหนึ่ง เป็นวงเล็บปิดของ if ค่ะ ในที่นี้รูปแบบของเราก็จะแบ่งออกเป็นว่า ถ้าด้านซ้ายของ e 2เนี่ย 3 ตัวแรกเนี่ย เท่ากับว่านายหรือคำว่านางเนี่ย ก็ให้เอาด้านซ้ายเนี่ยมา 3 ตัว แต่ถ้าไม่ใช่ 3 ตัว ไม่ใช่คำว่านายหรือคำว่านาง ก็ให้เอามา 4 ตัวค่ะ แล้วก็ enter เลย เราก็จะได้คำว่านางออกมาค่ะ ลอง auto fill ดู แล้วลองเช็คข้อมูลของเราค่ะ ก็จะถูกต้องในส่วนของตัวงาน ต่อมาค่ะ เรามาดูส่วนที่เป็นการแยกชื่อบ้างค่ะ ตอนนี้ชื่อของเรานั้นอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดการกับการนำชื่อออกมาค่ะ ในที่นี้ function ที่เราจะใช้ดึงในส่วนที่อยู่ตรงกลางออกมาก็คือ function ที่ชื่อว่า MID ของเราค่ะ function ที่ชื่อว่า MID ของเรารูปแบบของ function นั้นก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ MID MID เซลล์ไหน เริ่มตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ start num คือเริ่มตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ อาจจะเป็นเริ่มตั้งแต่ตัวที่ 4 แล้วเอามากี่ตัวล่ะ ก็คือ num char คือจำนวน อันนี้คือ function ที่เป็นค่ากลางของเราค่ะ MID จากเซลล์ไหน TEXT คือมาจากเซลล์ไหน เริ่มตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ แล้วต้องการกี่ตัว num char ค่ะ ต่อมาค่ะ function ถัดมาคือ SEARCH ค่ะ function SEARCH ของเรา Search อะไร Search อะไรที่อยู่ในช่องเซลล์นั้น Start num นั้นจะใส่หรือไม่ก็ได้ค่ะ เพราะเป็น optional ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่นั่นเอง เราจะใส่หรือไม่ก็ได้ค่ะ เราลองมาดูในส่วนของ 2 function นี้กันก่อนค่ะ ก็คือ function MID กับ function SEARCH ค่ะ ในที่นี้ของเรายังคงเป็น 3 เงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะ เราก็เริ่มต้นเท่ากับค่ะ ถ้าด้านซ้ายของ e2 เหมือนเดิมค่ะ เป็นคำว่านายหรือคำว่านาง เพราะฉะนั้นของเราก็คือ left ด้านซ้ายของ e2 3 ตัว เท่ากับคำว่านาง หรือของเราก็อค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หรือ อันนี้เป็นเคสที่ 1 ค่ะ หรือด้านซ้ายของ e2 เรา copy มาเลยค่ะ เท่ากับคำว่านาย วงเล็บปิดของอค่ะ คอมมา ถ้าด้านซ้าย 3 ตัวอักษรเป็นคำว่านายหรือคำว่านาง ให้นำตัวอักษรตั้งแต่ตัวที่ 4 มาใช้ค่ะ function ที่อยู่ตรงกลางของเราก็คือ function MID นั่นเองค่ะ MID จากเซลล์ไหนล่ะ MID ก็จากเซลล์ e2 นี่แหละ start num เอาตั้งแต่ตัวที่เท่าไหร่ นายกับนางผ่านไป 3 ตัวละ เพราะฉะนั้นชื่อจะต้องเริ่มต้นด้วยตัวที่ 4 ค่ะ คอมมา นำชาเอามากี่ตัวล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเอามากี่ตัว แต่รู้ว่าเอาไปถึงช่องว่าง เอาไปถึงช่องว่าง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ function ที่ชื่อว่า SEARCH ค่ะ function SEARCH ของเรา ไปถึงไหนล่ะ ไฟล์ TEXT ก็คือให้ไปที่ช่องว่างค่ะ ช่องว่างบังเอิญว่าระหว่างคำนำหน้าชื่อกับนามสกุลของภาษาไทยนั้น เราจะเคาะไว้2เคาะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคาะ2เคาะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนั้นชื่อกับนามสกุลหรือใดๆเนี่ย ก็จะมีการเคาะวรรคเพียง1ช่องไฟค่ะ ในที่นี้ของเราเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เคาะไป2ครั้งเลยค่ะ คอมมาของเซลล์ไหน ก็คือเซลล์ E2 ของเรานี่แหละ แล้วก็วงเล็บปิดเลยค่ะ อันนี้ในส่วนของ SEARCH ก็คือให้นับตั้งแต่ตัวที่ 4 ไปจนถึงช่องว่างค่ะ ในที่นี้เมื่อ SEARCH ไปถึงช่องว่างของ E2 นั้น เขาก็จะนับตั้งแต่คำว่านายนางเป็นต้นไปเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็น 3 ตัวแรกเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็ต้องลบออกไป 3 ตัวค่ะ เพราะว่าลบคำว่านายกับนางออก ต้องการเฉพาะตัวที่ 4 เป็นต้นไป อันนี้ก็วงเล็บปิดเลยค่ะ ของ MID แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ก็คอมมาค่ะ เราก็ต้องเอาตรงกลางก็คือ mid cell E2 ของเราเหมือนเดิมนี่แหละ แต่คราวนี้เราต้องการตั้งแต่ตัวที่ 5 เพราะว่านจุดสจุดผ่านไป 4 ตัวละ เราต้องเริ่มตั้งแต่ตัวที่ 5 คอมมาค่ะ คอมมาไปถึงไหนล่ะ ก็ไปถึงช่องว่างเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ SEARCH ค่ะ SEARCH ของเรา เครื่องหมายคำพูดเปิดค่ะ ช่องว่าง2เคาะค่ะ คอมมา ช่องว่างของเซลล์ไหนล่ะ ก็เซลล์ E2 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดของ SEARCH ค่ะ คราวนี้เราลบนจุดสจุด4ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ลบแล้วก็ตามด้วยเลข 4 เลยค่ะ วงเล็บปิดของ MID ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดอีกตัวหนึ่งของ if เลยค่ะ ลอง enter ดู แล้วก็ auto fill ค่ะ เราก็จะได้เฉพาะส่วนที่เป็นชื่อออกมา ต่อมาตัวสุดท้ายของเราค่ะ เรามาดูในส่วนของนามสกุลกัน นามสกุลของเรานั้นไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขที่เป็นนายนางหรือว่านางสาวค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะดูข้อมูลจากทางด้านขวาไปถึงช่องว่าง ในที่นี้ function ที่เราจะใช้กันก็คือ function ที่ชื่อว่า RIGHT ค่ะ function ที่ชื่อว่า RIGHT นั้นก็จะประกอบไปด้วย TEXT ค่ะ ก็คือเซลล์ไหน แล้วก็นำชาคือจำนวนกี่ตัวอักษรค่ะ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะมี function ในการช่วยเสริมก็คือ function ที่ชื่อว่า LEN ค่ะ LEN เซลล์ไหน เรามาเริ่มดูของงานของเรากันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องการคือด้านขวาเอาเฉพาะนามสกุลเท่ากับ RIGHT ค่ะ เจอ RIGHT แล้วก็กดแท็บเลย RIGHT จากเซลล์ไหนล่ะ ก็เซลล์ E2 เสร็จแล้ว คอมมา ต้องการกี่ตัว ไม่รู้เหมือนกันต้องการกี่ตัว แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือ ให้ใช้ function len ค่ะ len คือนับจำนวนทั้งหมดของเซลล์นี้ เซลล์นี้นับออกมาได้กี่ตัว ให้เอามาลบค่ะ มาลบกับตั้งแต่คำนำหน้าชื่อจนกระทั่งถึงช่องว่างค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ function SEARCH ของเราค่ะ SEARCH ไปที่ช่องว่างค่ะ ของเราก็กดเคาะไปเลยค่ะ จะเคาะเดียวหรือ2เคาะก็ได้ค่ะ ในที่นี้โปรแกรมก็จะสามารถมองออกค่ะ แต่ว่าของเราเคาะ2มาเราใช้เคาะ2ตัวไปก็ได้ค่ะ คอมมา SEARCH ช่องว่างของเซลล์ไหนล่ะ ก็เซลล์ E2 นี่แหละ วงเล็บปิดของ SEARCH ค่ะ เสร็จแล้วเราลองทำแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดอีกตัวหนึ่งเป็นวงเล็บปิดของ right ค่ะ enter เลย สิ่งที่เกิดขึ้นของเราก็คือมีช่องว่างด้านหน้าของนามสกุลค่ะ ลอง auto fill ดู จะมีทุกอันเลย เนื่องจากว่าในส่วนของชื่อกับนามสกุลของเราเนี่ยมีการเคาะวรรคสองเคาะ แต่ถ้าเราไปลบในส่วนของเคาะวรรคของเราเนี่ย ก็จะเกิดการ error ขึ้นมาเลยค่ะ ในที่นี้ของเราเราลองมาดู function ที่ชื่อว่า len กันก่อนค่ะ len len เซลล์ไหนล่ะ อ่ะ len เซลล์ e2 ก็จะเป็นการนับจำนวนทั้งหมดรวมถึงเคาะวรรคด้วยค่ะ นางเป็น3ตัวสระเอ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 ตัวอักษรในช่องนี้ค่ะ แต่เราลองไปดูที่ SEARCH ค่ะ เท่ากับ SEARCH SEARCH ไปที่ช่องว่างของเราค่ะ ช่องว่าง คอมมาของเซลล์ e2 เหมือนกันค่ะ แล้ววงเล็บปิดดูค่ะ ไปถึงช่องว่างได้แค่ตัวที่ 14 ในที่นี้ลองนับดูค่ะ นางเป็น 3 ละสระเอเป็น 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นอหนู 13 ช่องว่าง 1 14 แต่ว่างานนี้ของเรามีช่องว่าง 2 ตัวคือ 15 เพราะฉะนั้นในการลบของเราค่ะ ที่ H2 นะคะ ลองกด F2 ดู เพราะฉะนั้น SEARCH ของเราเนี่ยก็ 27 ลบ 14 ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบวกไปอีก 1 เพื่อให้ได้เป็น 15 ค่ะ ต้องการลบออกไป 15 ตัว Enter เลย สังเกตดูว่าในส่วนของการเคาะวรรคด้านหน้าเนี่ยก็จะถูกลบออกไป เพราะเมื่อครู่นี้ 27 ลบ 14 จริงๆแล้วต้องเป็น 27 ลบ 15 ค่ะ แล้วลอง Auto Fill ดู เราก็จะพบว่าในส่วนของการเคาะวรรคของเรานั้นก็จะหายไปค่ะ ฝากไปทดลองใช้ในส่วนของ function ที่เกี่ยวข้องกับ TEXT ดูค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ